ไม่ใช่ว่า Exynos ไม่ดีนะ แต่มันยังดีไม่เท่า Snapdragon แล้วกันนะครับ ต้องบอกอย่างนี้
Now I done grew up around some people living their life in bottles. Granddaddy had the golden flask, backstroke every day in Chicago. Some people like the way it feels, some people want to kill their sorrows.
สวัสดีครับชาว EP ทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่อง EP ของเรานะครับ ก็มีรีวิวนะครับ แต่ไม่เรียกว่ารีวิวจัดเต็มนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับคือ Galaxy Note 10 Plus นะครับ ซึ่งมันออกมานานสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็มีหลาย ๆ คนเขารีวิวไปหมดแล้วนะครับ แต่ที่แตกต่างคือที่ผมนะครับ เอาตัวนี้มาแนะนำนะครับ เพราะว่าตัวนี้ใช้งาน CPU Snapdragon 855 นะครับ ต่างจากของตัวนะครับ0นะครับที่มีขายในประเทศไทยนะครับ คือตัว Exynos 9825 ตัวนั้นนะครับ ต่างกันยังไงแล้วก็เอ๊ะทำไมผมเลือกซื้อเป็นเครื่องนอกล่ะไม่มีประกัน แล้วทำไมถึงเลือกใช้ CPU Snapdragon นะครับ จะบอกว่าตัวนี้มันเป็นของดีนะครับ คือผมอ่ะใช้ Snapdragon มาโดยตลอดนะครับ แล้วก็สายเกมเนี่ยก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะที่ผมเลือกใช้เจ้าตัว Snapdragon 855 เพราะว่าอะไรนะครับ อย่างแรกเลยเจ้าตัว CPU ตัวนี้นะครับ มันมีความนะครับลื่นไหลและเล่นเกม smooth กว่านะครับ ฝั่ง Exynos แน่นอน ผมลองมาแล้วเกมเดียวกันนะครับ แล้วก็ CPU ตัวนี้ชนะและลื่น smooth กว่าทำกราฟิกได้ดีกว่านะครับ ไม่มีเม็ดแตกพิกเซลบางทีนะครับ มีให้เห็นนะครับ หลายเกมเลย ผมเล่น Final นะครับ ตัวนั้นหลักๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ CPU ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเกมให้ดูด้วยนะครับ ว่ามันลื่นกว่าหรือเปล่า แล้วเพื่อนๆก็ลองดูกันเอานะครับ แต่ที่ผมเอามาแนะนำเพราะว่าตัวนี้นะครับ มันดีกว่าจริงๆนะครับ โดยประสบการณ์การใช้งานของผมล้วนๆนะครับ ตั้งแต่สมัยSnapdragon ตั้งแต่สมัย 82 นะครับ 3 4 5 มาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ชนะมาโดยตลอดนะครับ ประสิทธิภาพดีกว่าประมาณ 20-30% นะครับ คนที่ซื้อไปนะครับ แล้วไม่ได้เล่นเกม ไม่ได้ใช้ GPS ไม่ได้นะครับใช้งานหนักๆ จะคิดว่ามันไม่ได้ต่างกัน เพราะว่า CPU ตัว Snapdragon กับ Exynos ใช้นวัตกรรมเดียวกันคือเป็นนะครับขนาด 7 นาโนเมตรเหมือนกันก็จริงนะครับ แล้วก็ความสามารถเนี่ยใกล้เคียงกันก็จริงนะครับ แต่คะแนนกราฟิกนะครับของตัว Snap เนี่ยชนะนะครับ แล้วก็ผมว่าการนำทางของ GPS นะครับ ถ้าใครใช้งาน GPS เยอะๆนะครับ ใครใช้งาน GPS บ่อยๆ ใครใช้งาน GPS เยอะๆนะครับ ผมแนะนำนะครับให้ซื้อ Snapdragon ดีกว่านะครับ การนำทางนะครับ ดีกว่านะ การนำทางดีกว่า ไม่เด้ง ไม่หลุด นะครับตั้งแต่ผมใช้มาเนี่ยของ Exynos เนี่ยมันมีบ้างนะครับ อ่ะเอาเป็นว่าGPS เนี่ยมันโอเคกว่าประมาณ 10-15% นะครับ โอเคแหละทำทางได้เหมือนกันแต่ถ้าใช้งานจริงเพื่อนๆจะรู้ว่าตัวไหนมันโอเคกว่ากันนะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดคือนะครับ CPU ตัวนี้ประหยัดพลังงานกว่า Exynos แบตไม่ไหลนะครับ ตัวนี้นะครับประหยัดพลังงานมากกว่าของ Exynos ฝั่ง Exynos เกือบ 30% เลยนะ คือถ้าลองเปรียบเทียบและลองใช้งานดูนะครับ เพื่อนๆจะรู้ว่าเฮ้ยมันต่างกันจริงๆนะครับ ตรงนี้แหละที่ผมนะครับหลักๆนะครับ ที่ผมบอกก็คือเล่นเกมเนี่ยมันเร็วกว่าจริงนะครับ แล้วก็กราฟิกดีกว่าเลยนะชัดเจนระยะยาวนะครับ เล่นกันระยะยาวเดี๋ยวผมลองให้ดูเลยนะครับ ลองให้ดูไปด้วยนะครับสำหรับคนที่นะครับเล่นเกมหลักๆนะ ผมแนะนำตัวนี้ นะครับ และก็ราคาถูกกว่าศูนย์ นะครับ ผมไม่บอกราคาแล้วกันนะฮะไปหาซื้อกันเองนะครับ ไปดูกันเองนะครับ แต่ถูกกว่าหลักหมื่น ถูกกว่าเกินหมื่นนะครับ
By
บอกเลย และถามว่า
open your eyes.
ศูนย์ดีกว่าตรงที่มันมีประกันครับ มันมีประกันเครื่อง
Look around you.
แต่ตัวนี้มันมีประกันร้านก็จริง
It's a beautiful life.
แต่ว่าถ้า เกิดมีปัญหาอะไรอ่ะนะครับ มันอาจจะต้องส่งกลับไปที่ศูนย์ของเขา มันซึ่งมันอาจจะไม่สะดวกนะครับ ก็แนะนำสำหรับคนที่
Mind.
ดูแลโทรศัพท์ดีๆแล้วก็นะครับ
Have no regrets.
ยอมรับได้กับถ้าเกิดมันไม่ใช่
Sky, color,
นะครับมันไม่มีประกันศูนย์นะครับ
color.
ต้องยอมรับด้วย แต่ผมเล่นมาไม่มีปัญหานะ หลายตัวเลยนะครับ ที่ผมใช้งานมาตั้งแต่ Samsung Galaxy Snapdragon 835 845 855 นะครับ ตัวนี้นะครับ 855 แล้วนะครับผม ก็
We have a
ผมว่าโอเคกว่าสำหรับผมนะ ดีกว่าเลยนะครับ
You are all
เดี๋ยวลองเทสให้ดูด้วยนะครับ
when the
แล้วก็ที่สำคัญตอนเล่นเกมเนี่ย มันร้อนน้อยกว่าด้วยนะครับ
we live for the music. We die for our music.
ลองดูนะครับ ลื่นปรื๊ดเลยฮะ
Makes us who we are.
นี่สไลด์นี่แทบจะพุ่งนะฮะ นะครับ ของดีที่คนไทยไม่ได้ใช้ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ CPU แบบนี้นะครับ น่าจะนำเข้ามาขายในประเทศเราบ้างนะครับ ผมอยากได้ต้องไปหาซื้อเครื่องนอกโดยตลอดนะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้ นะครับ ลองมาดู ลองเล่นให้ดูนะครับ ก็
When you're
อันนี้ก็อยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคนนะว่าเฮ้ยถ้าเกิดใครกลัว มันไม่มีประกันนะอะไรอย่างเงี้ยแต่มีประกันร้านครับ ก็คุยกับร้านเขาเอาแล้วกันที่ร้านที่เราไปซื้อ แล้วก็ มันไม่เหมือนเครื่องสื่อตรงที่ว่าเราไม่สามารถเข้าศูนย์ไทยได้ ถ้าเข้าได้มันก็จะมีค่าบริการ
Your mind.
นะครับ
Have no regrets.
บ้างมันจะมีค่าบริการบ้างนะครับ
Paint the sky your favorite color.
ก็ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่คนแต่ผมว่า ผมคุ้มอ่ะสำหรับผมผมคุ้มอ่ะหนึ่งเลยคือราคามันถูกกว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็อย่างที่สองคือ CPU แม่งดีกว่าเกือบทุกด้าน 20% ผมพูดอย่างนี้เลยดีกว่านะครับ ไม่ใช่ว่า Exynos ไม่ดีนะ แต่ มันยังดีไม่เท่า Snapdragon แล้วกันนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ ถามว่าโอเคผมเล่นมาตั้งแต่ S5 S6 S7 เลย CPU Exynos มันมีการพัฒนามาเรื่อยๆก็จริงนะครับ แต่ว่ามันยังตาม
When you're surrounded by darkness,
Snapdragon ไม่ทัน ณ ปัจจุบันก็ยังไม่ทันเลยนะ ครับ
open your eyes.
ผมบอกอย่างนี้ดีกว่านะฮะ ก็
Look around you.
ใค รเชื่อไม่เชื่ออันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ก็ ต้องคือคุณก็ต้องไปลองกันเองอะนะครับ
Beautiful life.
หมายถึงว่าไปลองเล่นแล้วเปรียบเทียบกันดูนะครับ ต้องบอกอย่างนี้
Open your mind. Have no regrets.
อันนี้ต้องไปลองกันเองนะครับ
Paint the sky your favorite color. Your favorite color.
อันนี้ผมไม่ได้รีวิวไม่ได้บอกสเปคไม่ได้อะไรแล้วนะครับ เพราะว่าช่องอื่นเขาทำไปหมดแล้วนะ เรื่องพวกปากกาซูมเข้าซูมออก หรือว่าใช้ฟังก์ชันต่างๆนะครับ กล้องคือตัวนี้มันท็อปอยู่แล้วนะฮะ ทุกด้านน่ะโอเคหมดนะครับ อันนี้ผม มารีวิวในฐานะ Snapdragon ให้ดูว่ามันเฮ้ย คุณลองไปเปรียบเทียบกับ Exynos คุณดูว่าเฮ้ยมันโอเคกว่า หรือมันแย่กว่าหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ต้องลองดู นะครับ ผมก็ต้องไปหาปืนก่อนนะตอนนี้นะฮะ
When you're surrounded by darkness, open your eyes.
4x100 นะฮะ ไม่รู้ว่า จะโดนซุ่มหรือเปล่านะครับ
Around you. It's a beautiful life.
ลื่นเลย ลองเทสให้ดูนะครับว่า
Waste time.
มันใช้งานโอเค แล้วก็ตัวเนี้ยเวลาระบายความร้อนเนี่ย มันก็โอเคนะ
Have no
คือมันไม่ได้ร้อนเร็วนะครับ
Paint the sky
บางครั้งถ้าเล่นไปนานๆสักพักหนึ่งคือผมอะเน้นเกมเล่นหนักจริงๆนะครับ เล่นเป็นชั่วโมง นะครับ หลายเกมบางเกมซื้อมาฟาร์มเลยนะฮะ ต้องใช้แบบแบตมัน อึดกว่าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
We have a mission. We are all searching for that one moment when the music captures our soul. We live for the music. We die for our music.
อะไรวะไม่มีปืนเลยวะ
And that's what makes us who we are.
จะไปบู๊กับใครได้เนี่ย โอ้โห ปืนสั้น เฮ้ย เซ็งเป็ดเลย อะไรวะเนี่ย โอ้ มีปืนยาวแล้ว ค่อยยังชั่วหน่อย ชัดกันก็ยังดี มา เนี่ย กราฟิกมันทำได้ค่อนข้างดีกว่า แล้วก็ smooth นะครับ คือจังหวะที่เราหมุนเร็วๆอ่ะ ต้องลองดูจังหวะที่เราหมุนเร็วๆอ่ะ เพื่อนๆจะเห็นเองว่ามัน smooth กว่าของ Exynos ค่อนข้าง เห็นได้ชัดอ่ะนะครับ บางเกมเนี่ย Exynos มัน render ไม่ทันนะฮะ อย่าง Final ที่ผมเล่นน่ะ Exynos มัน render ไม่ทัน แล้วก็ รอบๆตัวเนี่ยมันจะหยาบๆนะครับ คือเป็นบางเกมนะ ต้องบอกเป็นบางเกม ซึ่งของฝั่ง Snapdragon เนี่ยมันรองรับมากกว่า ของตัว Exynos นะ ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นที่ตัวเทคโนโลยีของชิปมันด้วยหรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นของคนพัฒนาแอปด้วยนะครับ
Surrounded by darkness,
ซึ่งทางฝั่ง Snapdragon เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหา
open your eyes.
นะครับ
Look around you.
ใช้งานมันโอเค
It's a beautiful life.
นะครับ
Don't waste time. Open your mind. Have no regrets. Paint the sky your favorite color. Your favorite color.
ยิงกันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ไปดีกว่า
We have a mission.
ตรงนี้ท่าทางจะไม่มีคน
We are all searching for that one moment when the music captures our soul.
โกฮะ
We live for the music. We die for our music. And that's what makes us who we are.
เอา มาจากไหนล่ะ อ๋อ เจอละ
When you're surrounded by darkness,
ใจเย็น ไอ้นู่ ผมไม่ยิงคุณหรอก
open your eyes.
ใจเย็น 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 อ่ะ ให้ยิง ให้ยิงนี่
Around you.
อ้าว นอน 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 เอาไปไหน ไปไหนล่ะครับ
Don't waste time.
ใจเย็นๆสิแม่
Open your mind.
ยิงใหญ่เลยเว้ย
Have no regrets. Paint the sky your favorite color.
จัดไปครับ
Your favorite color.
ก็ในส่วนของการเล่นเกมนะครับ มันลื่นกว่านะครับ เยอะมากนะครับ รู้สึกได้นะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็น PUBG นะครับ เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดู ก่อนนะครับ
When you're surrounded by darkness, open your eyes. Look around you. It's a beautiful life.
ครับ มันลื่นกว่าจริงๆนะครับ แล้วก็ถามว่ามันลื่นกว่าเยอะไหม คือตรงเนี้ย
Have no
ผมว่าประมาณ
paint the sky
30% นะ ในส่วนของกราฟิกด้วยนะครับ กราฟิกเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างดีกว่านะครับ รวมถึงระบบระบายความร้อนนะครับ มันก็ทำได้ดีกว่าของฝั่งตัวExynos นะครับ ค่อนข้างเยอะนะ ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเกิดเป็นเพื่อนๆเป็นสายเล่นเกมอ่ะ ผมก็จะแนะนำเป็นตัว Snapdragon นี่แหละนะครับ ดีกว่านะครับ อุ้ย อุ้ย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 ใจเย็นใจเย็น
When you're surrounded by darkness, open your eyes.
ลูกซองขอดอกเดียวพอครับเน้นๆ
Look around you.
ครับ ไปไหนครับ ไปไหนครับ
It's a beautiful life. Don't waste time. Open your mind. Have no regrets.
ก็ เนี่ยฮะ
Paint the sky
ก็อันนี้คือลองเล่นให้ดูก่อนนะครับ ว่า
your favorite color.
มันโอเคกว่ายังไงนะครับ เนี่ยครับ ลื่นกว่าเยอะ นะครับ ถ้าเกิดเป็นคนที่ใช้งานอยู่แล้วนะครับ Snapdragon จะทราบเลย นะครับ
We have a mission. We are all searching for that one moment when the music captures our soul. We live for the music. We die for our music.
ก็ลองให้ดูกันนิดนึงนะ
That's what
ครับ
makes us who we are.
เดี๋ยวจะลองเกมอื่นให้ดูด้วยนะครับ ก็จะได้เห็นนะครับว่า มีเกมที่กราฟิกหนักๆก็ลื่น smooth เลยนะครับ อย่างตัว Seven Knights ผมก็เล่น นะฮะ อันนั้นก็ใช้กราฟิกเยอะเหมือนกัน นะครับ ก็ PUBG ประมาณนี้ครับ ก็ลองเล่นให้ดูก่อนนิดนึงนะฮะว่ามันลื่นกว่าจริงๆนะครับ ก็ เพื่อนๆก็จะได้นะครับ พิจารณากันนะฮะ เกมต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันต่อเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวลองให้ดูอีกสักเกม2เกมนะครับ อันนี้เป็น Seven Knights นะครับ นะครับ ตัวนี้นะฮะ เข้าเกมนะครับ กราฟิก <clears throat> ทุกเกมผมปรับสุดหมด นะครับ กราฟิกสูงหมดนะครับ ก็เดี๋ยวลอง Arena สักแมตช์นะครับ
When you're surrounded by darkness,
ลองเลยครับผม นะ
open your eyes. Look around you. It's a beautiful life.
เนียนๆครับผม
Don't waste time. Open your mind. Have no regrets. Paint the sky your favorite color. Your favorite color.
นะฮะเนียนเลย ผมเปิด auto นะครับ ก็ลองดูกันเองนะฮะ ให้ดูกราฟิกด้วยนะครับ นะฮะ ขออนุญาตคูณ2ไปเลย
We have a mission.
เร็วๆไปเลย นะครับ จะได้เห็นกัน
We are all searching for that one moment when the music captures our soul. We live for the music. We die for our music. And that's what makes us who we are.
ดังไปไหม เดี๋ยวเบาเสียงให้ <laughs> ครับ ดูใกล้ๆ คือหลักๆนะครับ ที่มันโอเคกว่า นะฮะ ก็มีอยู่ 2-3 อย่างนะครับ ที่หลักๆเลยก็คือมัน ประหยัดแบตกว่านะครับแล้วก็การเล่นเกมเนี่ย
When you're surrounded by darkness,
ถ้าถามว่าถ้าเกิดซื้อไปเล่นเกม หลักๆเนี่ย
open your eyes.
ผมก็แนะนำ Snap ยังไงก็ Snap นะครับ
Look around you.
ฝั่ง Snap กินอยู่แล้ว กินขาดนะครับ
It's a beautiful life.
รองรับพวก กราฟิกหรือว่าเกมค่อนข้างเยอะกว่า ด้วย
Don't waste time.
นะครับ ประมาณนี้นะ ฮะแต่ถ้าเกิดเฮ้ยเพื่อนๆซื้อไปไม่ได้ใช้เล่นเกมนะครับ
Open your mind. Have no regrets.
ก็คงไม่ต่างกันเยอะนะครับ
Paint the sky your favorite color. Your favorite color.
นะฮะ ลองดู เกมนี้จะแพ้อีกหรือเปล่านะครับ โอ้โห มันลางไม่ค่อยดีละ โอ้โห นี่เพิ่งปิด arena ไปเองนะเนี่ย ทำไมมัน เป็นอย่างนี้วะเนี่ย
When you're surrounded by darkness,
ทำไมโดนหนักเลยรอบ นี้
open your eyes.
โอ้โห
Look around you.
อาการไม่ค่อยดีละ
It's a beautiful life.
สงสัยจะ เรียบร้อยแล้ว ทีมผม
Don't waste time. Open your mind.
เดี๋ยวต้องจัดทีมใหม่แล้วครับผม
Have no regrets.
โอเคฮะ
The sky, your favorite color.
เรียบร้อย เดี้ยงครับ จบ
Your favorite color.
โอเคฮะ ประมาณนี้ครับผม ก็ ลื่นเลยนะครับ ถามว่าเล่นเกมกินขาดนะครับ อ่ะ ต่ออีกสักเกมหนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้เป็นบีดนะครับ ก็ลอง 2D บ้างนะครับ 3D ไปแล้ว 2D บ้างนะครับ เพื่อนๆเล่นกันหรือเปล่าไม่รู้นะครับ วัน นี้ผมดู
When you're surrounded by darkness,
ทั้งการ์ตูนมันก็สนุกนะครับ เป็นเกมแม่งก็ยังโอเคอยู่นะฮะ แหลมเลยนะครับ
look around you.
ลองไปหาเล่นได้นะครับ เกมนี้ก็โหลดฟรีนะ ของเขิงก็ไม่ต้องซื้อเยอะนะครับ ผมจ่ายประมาณไม่ถึง 100อ่ะ
Open your mind.
ซื้อแค่ให้มันมีตัวแบบ
No regrets.
ตัวแรบ้างนะครับ
Paint the sky
แค่นั้นเองนะฮะ
your favorite color. Your favorite color.
นี่เกมมันเป็น 2D นะฮะ ก็มันก็โอเคอยู่นะ ผมว่า
We have a mission. We are all searching for that one moment when the music captures our soul. We live for the music. We die for our music. And that's what makes us who we are.
โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับ ภาพสวยดีนะครับ ก็มันเป็นเหมือนกับการ์ตูนด้วยให้เรารู้เนื้อเรื่องไปด้วยนะครับ ดูทวนอีกทีใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ แต่ผมดูแล้วเรื่องนี้นะครับ ก็เลยสคิปไป นะครับ นี่ผมเปิด auto นะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เปิด auto เพื่อนเล่นเองก็ได้นะครับ มันก็จะมี นะครับ ตัวนี้ให้ แต่ว่าผมเก็บเวลอยู่ ผมเปิด auto ดีกว่านะครับ ไม่เสียเวลาด้วยนะฮะก็ช่วงนี้มันไม่ได้เจอบอสใหญ่ก็ไม่ยากมาก ก็เปิด auto ได้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เล่นให้ดูสัก3เกมละ ก็ โอเคนะ ผมว่าโอเคกว่า แต่แล้วแต่เพื่อนๆแต่ละคนด้วยนะครับว่าชอบประมาณไหนนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเน้นคุ้มนะ แล้วก็ชอบเล่นเกมนะ ผมแนะนำเป็นตัว Snap มากกว่านะครับ คือมันคุ้มกว่าอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ ก็ผมมารีวิวให้ดูนะครับ เพราะว่าหลายๆคนรีวิวไปแล้วนะครับ ตัว Note 10 ของศูนย์เนาะมันเหมือนกัน ผมก็เลยไม่ได้อธิบายอะไรเยอะนะครับ ไปหาดูเอาได้ ถ้าใครจะดูรีวิวนะครับแบบนั้น แต่อันนี้ผมมาพูดในแง่ของ CPU Snapdragon ซึ่งหลายๆคนถามผมเข้ามาแล้วก็สงสัยนะครับ ผมก็เลยขอโทษนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขอวางไปนิดนึงนะครับ ผมก็เลยนะครับ เอามานะครับ แล้วก็เอามาชี้แจงแล้วก็อธิบายให้เพื่อนๆฟังนิดนึงว่าเฮ้ยมันต่างกันยังไง แล้วก็มัน7นาโนเมตรเหมือนกันจริง แต่ว่าความสามารถมันต่างกันอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆเน้นประหยัดและชอบเล่นเกมนะครับ ผมแนะนำตัวนี้นะครับ ประหยัดพลังงานกว่าด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดมีคำถามนะครับ ทิ้งไว้ด้านล่างเดี๋ยวผมมาตอบให้ อันนี้ก็มาคุยให้ฟังกันคร่าวๆประมาณนี้นะครับ Note 10 plus นะครับ ตัวนี้นะครับของดีที่เราไม่ได้ใช้นะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ส่วนซื้อมันหาซื้อได้แล้วก็ตัวนี้มีมือ2เนี่ย เยอะนะครับ ไม่บอกสถานที่แล้วกันนะครับ ไม่ถึง 20,000 ก็มีนะฮะ10,000 กว่าบาทก็มีนะครับ แต่ว่าผมไม่บอกดีกว่านะฮะให้ไปหากันเองนะครับผมนะ เพราะว่าเดี๋ยว <laughs> มันไม่อยากไปนะครับ บีมกับเจ้าอื่นเขานะครับ ก็ของผม user นะ ใช้เองไม่ได้ขายของนะครับ ก็เอาอะไรดีๆนะครับ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีคลิปดีๆนะครับ เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ทั้งมือใหม่นะครับ เริ่มเล่นนะครับ และระดับโปรนะครับ มาให้เหมือนเดิมครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ